สไตล์จุกสวัสดีครับ วันนี้ก็มา
นู่นหน่อยนะข้างหลังด้วย
ตัดผมนะครับนี่ก็อยู่ที่ร้านตัดผมนะฮะ
อืม
ข้างหลังก็มีเด้อ ด้านนู้นก็มีนะทำไมสวย
ก็มาดูอ่างบัวของเขานะครับ
อืม
ตั้งไว้แล้ว
เลี้ยงปลาสวยงามไว้ปลูก บัว ไว้ใน นั้นด้วยนะครับมาดูกันที่ ดอกนี้เลยนะครับ พังพวยแคระนะฮะ ช่างตัดผมบอกว่าพังพวยแคระนี่ เวลาซื้อมาก็เป็นกระถางนะฮะห้อยไว้ตรงไหน เมล็ดมันก็ร่วงอยู่ด้านล่างนะครับหลังจากนั้น มันก็งอกงามแล้วก็มีดอก สวยงามเสียด้วยนะครับ พังพวยแคระนะครับน่าสนใจนะครับ ติดง่ายคล้ายๆกับ อะไรนะสโหนบานเช้าอะไรนะ ดอกอะไรนะ โอ้ยผมนี่เนาะจำไม่ได้นะครับมาดูดอก พังพวยแคระนะครับนี่ก็ปลูกไว้ซื้อเป็นกระถางมานะครับซื้อเป็นกระถางมาแขวนไว้ตาม ที่ต่างๆนะครับต้น เสาต้นนั้นต้นนี้นะครับ ก็ เมล็ดมันก็ร่วงลงมานะครับมันก็ ออก แตกยอดออกเป็นกอ นะฮะ ออกดอกสวยงามนะครับ ผมก็ว่าเอามาปลูกแล้วก็ เห็นดอกเห็นผลได้เร็วนะครับสวยงามนะครับคงจะดีเหมือนกันนะครับสี อะไรบ้างก็ไม่รู้แหละนี่มีสีขาวสีม่วงสีชมพู หรือว่ามันจะเปลี่ยนสีไปตามเรื่องตามราวของมันนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็น่าสนใจนะครับน่าจะ นี่นะครับเมล็ดที่มันร่วงอยู่นะครับนี่ไม่ได้ปลูกนะครับ
เป็นไงจุ๊บ
เมล็ดที่มันร่วงอยู่
อืม
กระจังดีเนาะ
นะฮะ
เออเขาเรียกดอกอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
พังพวยแค่
ขึ้นมา
มันมีหลายสีดิ
สวยงาม
ทั้ง
แล้วก็
รดน้ำ เท่านั้นเองนะครับผลิดอกออกใบ ทำไมผมพูดบอกว่าผลิดอกออกใบทำไมไม่บอกว่าผลิใบออกดอก <laughs> อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้นะฮะถ่ายมาให้ชมกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมกันในวันนี้กับ พาชม พังพวยแคระเอ้านี่มาเจอนกอีกแล้วนะครับนก กระจาบอีกแล้วครับท่านนะครับช่วงนี้กำลัง ก่อร่างสร้างตัวกันนะฮะไม่ว่าที่ไหนนะครับนกกระจาบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ จบ